เจ๊ก็ได้
เอาเลย
กล้วยกล้วยกล้วย
สวดมนต์ด้วย
อ่ะถือไว้ถือไว้
นะโมสามจบเร็ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นึกถึง
เดี๋ยวรดน้ำมนต์ให้
อ่ะ
อ่ะ
รดน้ำมนต์
เอากราบสามครั้งเลย
กราบ
ต่อหน้า
บารมีหลวงพ่อกลวยนะ
บารมีหลวงพ่อกลวยยันต่อหน้ายันหลวงพ่อกลวย
อ่า
กราบสามครั้งลงขึ้น
ไปกราบเลย
เออ
สวดมนต์ด้วยเวลาก่อนนอนอ่ะ
โอเค
ไป
สาธุขึ้นหัวสิลูก
อ่าสาธุ
เอารดน้ำมนต์
เอาขันมาขันมาขันมาเออนั่นน่ะมา
มันไม่เคยไปไหนมันอยู่แต่บ้าน
โอเคโอเคนั่นมันก็อย่างนี้นะโอ้ดอกไม้ด้วยเนี่ย
อ่ะพุทธคุณหน่อย
มาผมมามา
มา
เพื่อความ
ไอ้หนูมายืนกับพี่ข้างตรงไหนที่ว่ามีเอารอบบ้านนะเอาในบ้านมาเนาะ
นี่หลวงพ่อกลวย
เราเดินนำที่เดินเลยเดินเลย เดินนำที่เข้าไป
เดินเข้าไป
เรากลัวไหมไม่ต้องกลัวมาโอ้โหยันหลวงพ่อกลวยคุมหัวนะ
ไม่ต้องกลัวนะนึกถึงบารมีหลวงพ่อกลวยเข้าไว้ไปนะ
ผีร้ายมีไป
ไปอันนี้ก็พักผ่อนเลยนะ พอเสร็จแล้วพักผ่อนนอนหลับให้ดี
เข้าไปในห้องน้ำเลย
สบายใจ
ไม่ต้องกลัวเมทางเมพุทธยะพุทธยะอีทังเมพุทธยะอีทังเมพุทธยะไปของมันนึงไปซะ
เดียว
แล้วตรงไหนอีกบ้างลูกตรงไหนตรงไหนอีก
ตรงไหนมีที่เห็นนะ
ว่าไป
ไม่ใช่ผีอะเหมือนมีใครแบบ
นี่แหละนี่ไล่ยันหลวงพ่อกลวยสุดยอดแล้ว ก็เกิดหลวงพ่อกลวยพี่ก็ไม่รู้ช่วยไงแล้วใครๆก็นับถือหลวงพ่อกลวยเชื่อพี่ไป
ไป
ไปตรงนี้ไปตรงไหน
ตรงไหน
ไปตรงไหนไป
ในห้องมี
เบียร์
มีเปล่าในห้องมีเปล่า
ไปไปตรงไหนลูก
ไม่ได้เห็นผีครับ
มัน